บาเยิร์นคุยสัญญาฉบับใหม่มูเซียร่าคืบหน้ามากเลยนะ เอาละยังไงกูรูดังวิเคราะห์เหตุผลที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ในช่วงซีซั่นนี้ก็เป็นได้ เอาแล้ววันที่เลวร้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับวันที่ชื่นมื่นของลิเวอร์พูลนะ เอาแล้วยังไงซาร่าได้ทีเน็บคีนคาร์เกอร์หลังคว้า MOM จมเรือใบนัดเมื่อคืนนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งมาร์ค เอลเบิลนะครับผมเปิดเผยบอกว่าการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับจามามูเซียรามีความคืบหน้าเป็นอย่างมากแต่ไม่รับปากว่าจะเสร็จสิ้นก่อนสิ้นปีในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งมาร์ค เอเบิลผู้อำนวยการการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกเองนั้นเปิดเผยเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของจามามูเซราบอกว่ามีความคืบหน้าไปมากเลยนะแต่ยังคงไม่ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวนั้นจะลุล่วงภายในช่วงสิ้นปีนี้หรือไม่ตามการรายงานจากทางด้านของสกายเยอรมนีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยปัจจุบันมูเซรายังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2026 โดยมีมูลค่าทางการตลาดไม่ต่ำกว่า 130 ล้านยูโร ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเองนั้นกำลังเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะซึ่งว่าหากว่าทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีทำให้มิดฟิลด์ในวัย 21 ปีรายนี้กลายมาเป็นนักเตะที่รับค่าจ้างแพงที่สุดของสโมสรเทียบเท่ากับแฮร์รี่เคนทันทีเราเองนั้นกำลังพูดคุยกันอย่างเข้มข้นในครั้งนี้เป็นอย่างมากหรือพูดอีกอย่างก็คือมีการพูดคุยกันเยอะมากเอเบิลพูดถึงทางด้านของฝั่งสถานการณ์ล่าสุดในการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับมูเซรา โดยเมื่อถูกถามเรื่องของรายละเอียดว่าการทำข้อตกลงใหม่นี้ว่าจะสามารถปิดดีลภายในปีนี้ได้หรือไม่เอเบิลตอบว่าเซ็นสัญญาก่อนคริสต์มาสสิผมอยากจะให้ทุกคนได้ฉลองกัน ใต้ต้นคริสต์มาสแต่ผมไม่สามารถรับรองเรื่องนั้นในวันนี้ได้นะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทางไมก้า ริชาร์ดอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความคิดเห็นบอกว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลอาจจะพลาดแชมป์ในปีนี้หากผู้เล่นตัวหลักอย่างโมซาลาห์และก็เฟอร์จิล ฟานไดค์ได้รับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้โดยทางด้านของวังริชาร์ดซึ่งปัจจุบันรับบทเป็นกูรูได้กล่าวผ่านทางด้านของสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำบอกว่าผมคิดว่าถ้าพวกเขาเสียซาร่าหรือว่าฟานไดค์สถานการณ์มันก็จะแตกต่างกันออกไปเรานั้นได้พูดคุยเกี่ยวกับผู้เล่นคนสำคัญที่มีอิทธิพลในสนามผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมาร์ตินโอเดการ์ดและก็ทางด้านของฝั่งบูกาโยซาก้าของอาร์เซนอลในครั้งนี้ชัดเจนแล้วว่าการไม่มีทางด้านของฝั่งโบรดี้และก็เควินเดอะบรอยเนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันและสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลผลงานของซาร่ามันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆโดยในช่วงที่ผ่านมาก็มีบางเกมนะฮะที่เขาไม่ได้ลงเล่นหรือเล่นได้ดีด้วยซ้ำไป แต่เขาเองนั้นยังคงสร้างความแตกต่างในจังหวะสำคัญในครั้งนี้ได้อยู่เสมอ โดยดานิเอล สเตอร์ริดเองนั้นก็พูดคุยกับผมเกี่ยวกับทางด้านของฝั่งวิสัยทัศน์ การจ่ายบอลของเขาซาร่าคนนี้รวมไปถึงการจบสกอร์ที่เฉียบคม เขาพลาดจุดโทษในเกมกับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดแต่เขายังคงอันตรายอยู่เสมอ และแน่นอนว่าสิ่งที่ผมหมายถึงคือ ถ้าคุณเสียฟานไดค์และก็ซาร่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างกันออกไปมาก แต่ว่าในทางตรงกันข้ามกันพวกเขาทั้งคู่เองนั้น ยังคงฟิตในสนามได้อย่างต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะสำหรับทีมอื่นๆที่จะได้ตามลิเวอร์พูลในครั้งนี้ได้ทัน เอาละยังไงหลังความพ่ายแพ้ต่อทางด้านของไบรตันที่ทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าแพ้ติดต่อเป็นเกมที่ 4 ในทุกรายการ และก็ถูกลิเวอร์พูลยำใหญ่เข้าไปเป็น 5 คะแนนก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนซิตี้มีโอกาสเจอกับกรณีที่แย่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นั่นคือแต้มที่เคยตามหลังจาก 5 จะกลายเป็น 11 ภายในเวลาเพียงแค่ 8 วัน ถ้าพลาดท่าแพ้ทั้งสเปอร์ที่เป็นของแสลงมาโดยตลอด และไม่มีแต้มในการไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซิตี้แพ้สเปอร์ยับเยินคาทิน ต่อด้วยออกไปถูกหงส์แดงอัดหัวทิ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา อันดับของทีมเรือใบสีฟ้ารูดกาวรวดพวดเดียวลงมาลองจากฝูง ลงไปสู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนน ขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่อง เตะ 13 นัด ชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ทิ้งห่างอาร์เซนอลที่ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูง แทนในครั้งนี้มากถึง 9 แต้ม ทิ้งแมนซิตี้ 11 แต้ม ระยะห่างที่เป็นหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกบอกได้เลยนะว่าแม้จะเคยสร้างวีรกรรม เร่งเครื่องแซงคว้าแชมป์ได้มากถึง 6 ครั้ง จากการตามหลังระหว่างช่วง 8-10 คะแนนมาแล้ว แต่ว่าทีมเรือใบสีฟ้ายังไม่เคยเป็นแชมป์ถ้าตั้งตามใครเกิน 10 แต้มในครั้งนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ท้าทายของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในครั้งนี้ หลังจากที่ไล่ทุบสถิติน้อยใหญ่มาแล้วเป็นว่าเล่น โดยแชมป์ลีกสูงสุด 4 ปีติดต่อกันเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ก็ใช่ เก็บคะแนนได้มากที่สุดใน 1 ฤดูกาลก็ใช่ เรียกว่า 100 แต้มได้คะแนนจากเกมเยือนมากที่สุดใน 1 ฤดูกาลในครั้งนี้ก็ใช่ที่ 50 แต้ม แน่นอนว่าในระยะยาวเราคงยังไม่สามารถจะตัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกจากเส้นทางได้ เพียงแต่เวลานี้ภาพของพวกเขากำลังย่ำแย่หนักจริงๆ กับเกมที่เมอร์ซี่ไซด์เมื่อคืนวันอาทิตย์เป๊ปจัดวางกำลังอย่างละเอียดที่สุดนะฮะ นักเตะตัวรุกหลายคนถูกจับนั่งข้างสนาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเควิน เดอบรอย แจ็คกิริช เจเรมี่ โดกู และก็ซาวินโย ด้วยเหตุผลทั้งเรื่องของสภาพร่างกายและก็แผน 2 ที่อาจจะส่งลงเล่นในช่วงครึ่งหลัง ที่นักเตะเจ้าถิ่นอาจจะโรยลาก็เป็นได้ โดยผู้เล่นฟอร์มตกอย่างแอนเดอร์สันและก็ยอสโก การาดิโอ ถูกดรอปแทนที่ด้วยสเตฟานอัลเตต้ากับเนธานอาเก้ขณะที่เซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างโรเบน ดิอาซหายเจ็บกลับมาปักหลักตัวจริงทันทีไม่เพียงเท่านั้นเมื่อชนะการเสี่ยงเหรียญซิตี้ก็ยังคงเลือกแดนให้ลิเวอร์พูลบุกใส่อัฒจันทร์ฝั่งเดอะคอปเลยตั้งแต่ครึ่งแรกพวกเขาทราบดีถึงพลังของมันอยู่แล้วที่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญได้ในครึ่งหลังโดยผู้ตัดสินโยนเหรียญเสี่ยงทายไม่รอฟานไดนะฮะกัปตันทีมฝั่งลิเวอร์พูลที่กำลังยุ่งอยู่กับมัสคอตแต่ก็เป็นซิตี้ที่ชนะการเสี่ยงเหรียญในครั้งนี้เรียกว่าลดทอนความเสี่ยงทุกอย่างให้หมดละเอียดทุกจุดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อทีมด้วยทราบดีนะว่าระดับของความมั่นใจและก็ผลงานในเวลานี้เป็นรองทั้งลิเวอร์พูลทั้งยังต้องไปเล่นในสนามที่ยากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกลูกหนังด้วยกระนั้นลูกทีมของกาดิโอราเองก็ยังเอาไม่อยู่มันคือเกมที่ลิเวอร์พูลชนะคู่ปรับสำคัญอย่างเด็ดขาดเหนือกว่าทั้งรูปเกมโอกาสและก็การสร้างสรรค์และก็รายละเอียดปลีกย่อยแทบจะทุกเรื่องในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งความฮึกเหิมเป็นทีมของหงแดงการออกตัวในฤดูกาลใหม่ด้วยผลงานชนะไป 17 เสมอ 1 จากทั้งหมด 19 เกมในทุกรายการบวกกับการแพ้รวด 5 นัดและไม่ชนะใครมา 6 เกมติดต่อกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้บรรยากาศความคึกคักเป็นฝั่งเจ้าบ้านเต็มที่ลิเวอร์พูลลงสนามด้วยความมั่นใจในทุกภาคส่วนไม่มีโอกาสไหนที่เหมาะสมไปกว่าช่วงเวลานี้อีกแล้วสำหรับการน็อกแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็สลัดหนียอดทีมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้ไกลขึ้นไปอีกในครั้งนี้โดยเสียงเชียร์ดังกระหึ่มบีบคั้นผู้มาเยือนตั้งแต่เสียงนกหวีดยังไม่ดังบรรยากาศในแอนฟิลด์เข้มข้นชนิดที่ทุกคนก็พร้อมและหมายมั่นปั้นมือกันมาจากบ้านในครั้งนี้ขณะที่การจัดตัวของอาร์เน่ สล็อตก็เป็นไปอย่างราบรื่นด้วยเวลานี้ลูกทีมทุกคนหมุนเวียนทดแทนกันได้ว่าจะเป็นอิบราฮิมา โกนาเต้เจ็บแต่ว่าโจโกเมสเล่นคู่กับฟานไดแทนคอสตาซิมิคาสเจ็บแอนดี้โรเบร์ตสันทำหน้าที่แบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งไปก่อนคอนเนอร์แบตเตอรี่เจ็บเทนเลสเดอร์อาโนเป็นตัวหลักอยู่แล้วเพียงแต่สล็อตใช้งานเทนอย่างทนุถนอมส่งจาเรลคอนซ่าลงไปแทนในช่วง 10 กว่านาทีสุดท้ายเซนเตอร์แบ็กอาชีพอย่างคอนซ่าเองก็รับผิดชอบภาระใหม่ได้ดีไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนๆพี่ๆยังช่วยกันซ้อนเก็บตกจังหวะ 2 ในการดวลกับเชเรมี่โดกูให้ทีมของสล็อตเองยังคงโดดเด่นในเรื่องของการช่วยกันเล่นเป็นทีมการ จัดการกับสถานการณ์ได้อย่างเยือกเย็นและก็มั่นใจในด้านของเทคนิคที่ใช้ลิเวอร์พูลเดินเครื่องใส่ตั้งแต่ครึ่งแรก บีบกดดันแดนบนอย่างต่อเนื่องคุกคามดุดันรวดเร็วไม่ให้ซิตี้ตั้งเกมจากแดนของตนเองหลังจากที่ตัวเองถนัดในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไง Mohamed Salah สตาร์ทีมลิเวอร์พูลนะฮะแอบจิกใส่เจมี่คาร์เกอร์กองหลังโดนอดีตนักเตะวิจารณ์ว่าเห็นแก่ตัวกรณีระบุนะว่าสโมสรยังไม่ได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณา โดยคาร์เรเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลฐานะ commentator ออกโรงจ้วกซาร่าว่าเห็นแก่ตัวที่เอ่ยถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับสื่อหลังเกมที่ชนะเซาแธมป์ตันไป 3-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกโดยที่อดีตดาวเตะของทีมแอนฟิลด์ชี้ว่าบังโมเองนั้นสมควรจะให้ความสำคัญกับเกมแชมเปี้ยนลีกนัดต่อกรกับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดและก็เกมนะฮะพรีเมียร์ลีกที่ต้องรับมือกับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าเรื่องส่วนตัวกระทั่งหลังโชว์ฟอร์มทั้งยิงทั้งจ่ายพาทีมกำชัยเหนือเรือใบสีฟ้าไป 2-0 ซาร่าก็ได้ทีจิกคีนคาร์เรเกอร์เบาๆนะฮะหลังคว้ารางวัล Man of the Day และก็ Man of the Match ในครั้งนี้สำหรับจังหวะดังกล่าวซาร่าถูกขอสัมภาษณ์หลังเกมร่วมกับเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมโดยพิธีกรของสกายก็ขอให้กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ช่วยมอบรางวัล Man of the Match ให้กับสตาร์ทีมชาติอียิปต์ในครั้งนี้ซะด้วยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ